สวัสดีครับทุกท่าน Channel T Review นะครับ วันนี้เราจะพามารีวิวเจ้านาฬิกา Casio นะครับ เป็น Casio ในตระกูล Edifice รุ่น EFV ห้าห้าศูนย์ L หนึ่ง AV นะครับ ซึ่งรายละเอียดของเจ้าตัวนี้ก็คือว่ามันเป็น นาฬิกาที่ ตัวเรือนเป็นสแตนเลสสตีลนะครับ เป็นสแตนเลสเนื้อดีครับ เงางาม ด้านหลังก็เป็นแบบ ขันเกลียวนะครับ เป็นสแตนเลสเช่นกัน สายที่ให้มานี่เป็นสายหนังนะครับ เป็นสายสีดำ ที่เล่นลายแบบคล้ายๆเจาะรูนะครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เจาะนะครับ มันจะเป็นแค่รอยบุ๋มๆๆลงไป แล้วก็ ด้านข้างสายนี่ก็จะเป็นการเดินด้ายสีแดงนะครับ เป็นลูกเล่นครับ ตัดกับในตัวเรือนที่ว่ามีสีแดงเหมือนกัน ตัวร้อยสายนี่ก็เป็นหนังครับ ส่วน buckle นี่ก็เป็นสแตนเลสสตีลตัวกัดก็เป็นสแตนเลสนะครับ สเปคของเจ้ารุ่นนี้นี่ก็สามารถกันน้ำได้ในระดับ สิบ บาร์ หรือว่า หนึ่งร้อย เมตรนะครับ จับเวลาได้ละเอียด หนึ่งทับสิบ วินาที ซึ่งตรงนี้นี่ก็ถือว่า ดีพอควรนะครับ เพราะว่านาฬิกาทั่วไปนี่พอจับเวลาได้ที่เป็นระบบอะนาล็อกนี่ก็ได้ประมาณ หนึ่ง วินาทีนะครับ เป็นส่วนใหญ่ พวกที่เป็นดิจิตอลนี่ก็ได้ราวๆ หนึ่งทับสิบ หนึ่งทับร้อยนะครับ รุ่นนี้ได้ หนึ่งทับสิบ ก็ถือว่าจับเวลาได้ละเอียดพอควรนะครับ หน้าปัดนี่ก็มีช่องแสดงวันที่มาให้นะครับ การแสดงผลเป็นแบบสามเข็มนะครับ มีเข็มยาว เข็มสั้น และก็เข็มวินาที มีหน้าปัดย่อยอีกสามหน้าปัด ซึ่งเกี่ยวกับการจับเวลานะครับ รุ่นนี้นี่ก็ เป็นนาฬิการะบบควอตซ์หรือว่าเป็นแบบ ใส่ถ่านแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ สเปคว่าไว้ก็อยู่ได้ราวๆสามปี ก็น่าจะประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าผมใช้มาก็ราวๆสามปีเนี่ยแหละครับ แบตเตอรี่ก็ยังไม่เคยหมดนะครับ เป็นถ่านรหัส SR เก้าสองศูนย์ SW ซึ่งเป็น ถ่านขนาดมาตรฐานทั่วไปครับ หาซื้อได้ไม่ยาก มาดูรายละเอียดในหน้าปัดกันอีกทีนะครับ ครับ ในหน้าปัดนี่ก็ จะออก สีดำนะครับ แต่ไม่ใช่ดำปิดปีนะครับ เป็นดำออกดำเทาๆครับ แล้วก็เล่นกับสีแดงตัดกัน เข็มวินาทีนี่ก็เป็นสีแดง เข็มบอกเวลานี่ก็เป็นสีขาวนะครับ ซึ่งมีรูมีไบต์อยู่ที่เข็มด้วย แล้วก็มีมีรูมีไบต์อยู่ที่หลักบอกเวลา แต่เดี๋ยวเราจะมาดูกันตอนท้ายๆนะครับว่ามันจะสว่างสักแค่ไหน ขอบตัวเรือนหรือ bezel นี่ก็เป็นแบบตายตัวนะครับ ไม่สามารถหมุนได้ แต่ก็มีสกรีน บอกรายละเอียดต่างๆไว้นะครับ น่าจะเป็นการบอก เวลาในหลักนาทีนะครับ ตัวเรือนเป็นสแตนเลสที่ว่าผมว่ามันก็ ทนทานกันรอยขีดข่วนได้พอควรนะครับ เท่าที่ผมใช้มานี่ก็มีรอยขีดข่วนหรือว่ารอยขนแมวเกิดขึ้นเล็กน้อยนะครับ เรือนนี้ใส่บ่อยพอควรครับ แต่ว่ารอยขนแมวหรือรอยขีดข่วนอะไรนี่ก็ถือว่าเกิดน้อยมากครับ ตระกูล Edifice ของ Casio นี่ก็ เทียบแล้วมันก็ความทนถึกนี่มัน ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ถ้าไม่ตกจากตึกหรือว่าไม่โดนรถทับนี่ก็ ยากครับที่มันจะพังได้ง่ายๆ ด้านข้างนี้ก็จะมี ปุ่มจับเวลา แล้วก็ ปุ่มตั้งเวลานะครับ อันนี้ปุ่มรีเซ็ตเข็มจับเวลา จะมาลองจับเวลาดูนะครับ เราจับเวลากดปุ่มบน ครับ ตัวเข็มละเอียดด้านบนนี้ก็มันจะวิ่งไปนะครับ ส่วนเข็มวินาทีด้านล่าง ด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นเข็มบอกในหลัก ชั่วโมงนะครับ เราจะหยุดเราก็กดหยุดเลยนะครับ มันจะบอกรายละเอียดที่ว่ากี่วินาทีในสัดส่วนเท่าไหร่ ซึ่งตรงนี้ถือว่าโอเคนะครับ จับเวลาได้ละเอียดดีครับ เรากดปุ่มรีเซ็ตไป เข็มจะกลับไปที่เดิมนะครับ เม็ดมะยมรุ่นนี้นี่ก็เป็นแบบสองจังหวะครับ จังหวะหนึ่งดึงขึ้นมานะครับ เป็นการปรับเปลี่ยนวันที่ครับ ดึงขึ้นมาเป็นจังหวะที่สองก็เป็นการปรับตั้งเวลานะครับ ปรับตั้งเวลาเสร็จเราก็ดันกลับไปเข้าเข้าที่นะครับครับ ความแม่นยำการคาดเคลื่อนในการแสดงเวลาสำหรับเรือนนี้นี่ก็เท่าที่ผมใช้มาแล้วละสามปีนะครับคลาดเคลื่อนน้อยมากครับจะตั้งใหม่ก็เรื่องวันที่เนี่ยนะครับ เพราะว่าเดือนไหนมี สามสิบ วัน สามสิบเอ็ด วันเราก็ต้องตั้งใหม่นะครับ สัดส่วนหรือขนาดของเจ้าเรือนนี้นะครับ ตามสเปคเขาก็ว่า ขนาดตัวเรือน ห้าสิบสาม มิลลิเมตรครับ ความหนาก็ประมาณ สิบสองจุดหนึ่ง มิลลิเมตร น้ำหนัก แปดสิบเก้า กรัม ขนาดหูสายนี่ก็ใช้ขนาด ยี่สิบสอง มิลนะครับ ถือว่าเป็นขนาดทั่วไปครับ นาฬิกาไซส์ใหญ่มาตรฐานก็จะราวๆ ยี่สิบสอง มิลนี่แหละครับ หาสายเปลี่ยนได้ไม่ยาก เจ้าสายที่ให้มานี่ก็มันค่อนข้างแข็งนะครับ แต่ว่าตอนใส่ก็สบายครับ ไม่รู้สึกเจ็บอะไร ความแข็งนี่ก็อาจจะบ่งบอกได้ถึงความทนทานในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งในการใช้งานจริงๆที่ผ่านมามันก็ทนถือว่าทนอยู่นะครับ ไม่มีรอยถลอกรอยเปื่อยหรืออะไรเลยนะครับ เทียบกับนาฬิกาบางเรือนบางรุ่นบางยี่ห้อนี่ สายของ Casio Edifice รุ่นนี้นี่ก็ถือว่าทนมากครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ขึ้นข้อมือกันดูนะครับ ครับ เวลาใส่ขึ้นข้อมือแล้วก็มันจะประมาณนี้นะครับเหมาะกับคนที่ว่าข้อมือค่อนข้างใหญ่นะครับ เพราะว่าเรือนมันเต็มข้อเลย ขนาดข้อมือผมค่อนข้างใหญ่แล้วนะครับ แต่ถ้าคนข้อมือเล็กก็ใส่ได้ครับ ครับ ทีนี้เราก็จะมาดูเจ้าลูมิไบต์หรือพายน้ำของเจ้านาฬิการุ่นนี้นะครับ ความสว่างนี่ ถือว่าไม่ค่อยสว่างนะครับ มันจะมีลูมิไบต์หรือพายน้ำขึ้นที่ marker นะครับ ทุกจุดนะครับ แล้วก็ที่เข็มยาวกับเข็มสั้น แต่ความสว่างความเด่นเนี่ยมันจะไปอยู่ที่เข็มซะมากกว่านะครับ เท่าที่ใช้งานมานี่ก็ถือว่าพอใช้งานได้ครับ แต่ว่าความสว่างมันไม่ได้ยาวนานสักเท่าไหร่นะครับ แค่ชั่วประเดี๋ยวประดาวแค่นั้นเองครับ ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดครับ ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Casio Edifice ตัวนี้ หวังว่าคงจะถูกใจเราๆท่านๆได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับนาฬิกาที่ราคาถือว่าค่อนข้างย่อมเยาครับ ถ้าเทียบกับคุณภาพเรือนหนึ่ง ราคานี้ก็ประมาณ สามถึงสี่พัน บาทนะครับ มันแล้วแต่ร้านแล้วแต่ช่วงเวลาแล้วแต่โปรโมชั่นนะครับ ก็ลองลองหากันดูนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทาง Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ